แล้วก็ใส่ต้มยำ
ว้าวโอ้ยหมุนก่อน หมุนก่อนหมุนก่อน
โอ้โห
ดูตามแล้วอย่าน้ำลายไหลนะคะคนสั่งยังน้ำลายไหลเลย
<laughs> นี่
ดูสิคะโอ้ย
ไม่ได้กินมานานยังคะ
นานค่ะอย่างนี้ไม่เคยกิน
จริงเหรอคะ
ไม
ตอนอยู่เมือง่ไทยเคยกินไหมคะ
ไม่เคยเมืองไทยรู้สึกจะเป็นคล้ายๆว่าอะไรถาดเล็กๆอะที่เป็นมาม่าแล้วก็ใส่
อ่า
เห็นของเกาหลีแต่ไม่เคยมีรุ่นต้มยำ
ตอน
มดดำแซ่บไหม
อร่อยมากเลยอ่ะเหมือนกินต้มยำอ่ะ
ต้มยำเลยล่ะ
ต้มยำ
คือถ้าเราเอาไปมาม่าไปต้มเนี่ยนะก็ยังไม่แซ่บจัดจ้านเท่านี้อันนี้เขาจัดจ้านมาก
อ่า ร้านนี้เหมือนกินอยู่ประเทศไทยจริงๆนะคะ
เหมือนอ่ะ